รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัยและทุกศาสนา ทางที่ดีอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพจของ AL-AMEEN THAI TV กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนะวันนี้เรามาพบกันนะครับในรายการ CEO Talk นะครับนะวันนี้นะครับผมอัครภาคนะครับมิสเตอร์เฮเดนะครับและท่าน ซี อี โอ ของเราท่านยุรินทร์นะครับนะหรือเพื่อนๆสมาชิกจะคุ้นๆ ซี อี โอ รุ้งนะครับนะวันนี้นะครับเราท่าน ซี อี โอ มา talk กันเรื่องอะไร ท่าน ซี อี โอ เตรียมเรื่อง
อ๋อ ซื้อดีมีอ่ะดีอะไรบ้าง
นะซื้อดีวันนี้เราจะมา talk กันเรื่องซื้อดีมีอะไรบ้างนะครับในซื้อดีเนี่ยมีแต่ของดีๆเยอะเลยเนาะนะครับ
ดีอะไรบ้าง อืม ใช่ มีแต่เรื่องราวดี
สินค้าดีกิจกรรมดีนะครับมาเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเห็นในกลุ่มนะซื้อดี ท่าน ซี อี โอ กับท่านประธานพาไปเที่ยวลพบุรีนะนะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวว่าจะค่อยส่งให้ดูทีหลังนะครับนะ
ๆอืมจะ ใช่ค่ะเราไป
ก็วันนี้นะครับ
สวนเกษตรอ่าตอนนั้น
วันนี้พูดถึงก็เล่าสักหน่อยหนึ่งนะท่านนิดนึงนะครับท่านท่าน ซี อี โอ ได้ได้ไปนะไปไปดูเนี่ยไป สัมผัสกับ แปลงเกษตรแล้วก็เห็นว่าไปพบกับ ผู้จำหน่ายผู้ซื้อด้วยเป็นอย่างไรบ้างครับที่นั่นครับ
อืมก็ดีนะคะเราไปสร้างฐานผู้เอ่อเขาเรียกว่าชาวไร่ชาวสวน
อื
ซึ่งเขาเอ่อปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกผักสวนครัวอ่าค่ะ
ม ครับ ผักสวนครัวเห็นมีมะขามเทศมันด้วย
มหาเทศด้วยแล้วแล้วเราที่ที่สวนทดลองอ่ะ
ไฮไลท์อื ม ครับ
เราก็มีการลงปลูกเอ่อ มะขามเทศด้วยนะคะถ้าใครต้องการพันธุ์หรือว่าต้องการซื้อ
อืม ครับ
เอ่อลูกมันในฤดูกาลช่วงนี้มีนะคะมีขายนะคะ
อืม เออ
เป็นกิโล
เขาเรียกเป็นฝักมันเนาะ
ในเป็นฝักค่ะเป็นกิโลเป็นกิโลนะคะถูกในราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะ
อ่าฝักมันเสร็จนะครับ โอ้นั่นที่นั่นถือว่าเป็นแหล่งเลยนะครับนะต้นทางเลยนะครับ
ใช่ ใช่
เข้ามาในเมืองนี่ กิโลกรัมแล้วน่าจะห้าสิบบาท
ห้าสิบหกสิบค่ะ
โอ้หากินยากนะครับหากินยากนะ
ใช่ ซื้อกับเราก็ห้าสิบบาท อืม
อืมครับซื้อซื้อผ่าน
แล้วก็มีเงินคืนด้วยในระบบ
ซื้อผ่านซื้อดีนะครับกิโลละห้าสิบบาท โอ้ตอนนี้น่าจะใกล้หมดแล้วมั้งเนี่ย
ค่ะมีออเดอร์ล่วงหน้าได้นะคะเขาเลือกจะมันจะออกตลอดตลอดเนี้ยเราต้องเก็บแล้วก็สั่งออเดอร์ล่วงหน้าได้นะคะ
อ๋อ อืมครับ
ก็เก็บสดๆออกมาแล้วก็ถ้าส่งมาที่เอ่อไกลหน่อยก็ใช้เวลาก็ไปเรื่องเอ่อเก็บมาเขียวไปแดงที่บ้านลูกค้าเลยกำลังกินกำลังทานเลยค่ะ
อืม ครับ อืมอ๋อ โอ้โหเยี่ยมยอดเลยนะนี่คือดีที่หนึ่งนะ <laughs> วันนี้นะดีแรกเนี่ยนะครับ
ใครมีใครมีผัก ใครมีผักมีผลไม้หรืออะไรก็เอาเข้ามาร่วมได้สินค้าเข้ามาร่วมได้ใช่ค่ะ
ผักปลอดภัย ผักผลไม้ผักปลอดภัยนะครับ นะสำหรับ เพื่อนๆนะครับนะที่เป็นผู้ผลิตนะครับผลิตภัณฑ์อาหารปลอดภัยนะครับพืชผักเกษตรต่างๆซึ่งโหช่วงนี้นี่ มีความต้องการในการขายเยอะมากเลยนะครับท่านซี
ใช่ค่ะ
อี โอเพราะว่า ร้านค้านะครับตลาดก็ปิดกันเยอะเนื่องจากว่ามีโควิดนะครับโอ้ my god
โอ้ my god
โอไมครอนนะฮะ
อืม
ระบาดนะครับแต่ก็ อย่าเพิ่งวิตกกังวลมันเนาะนะครับเพราะว่ามันรักษาหายได้
ค่ะ ใช่ค่ะดูแลสุขภาพให้ดีทานผักผลไม้เยอะๆสร้างภูมิต้านทาน
นะครับรักษาหายได้ ใช่ครับ อืม ผัก
นะคะ
ก็เห็นว่านะครับนะ พูดถึงเรื่องโควิดเรื่องของโอไมครอนที่ระบาดเนี่ยซื้อดีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับเนาะหลายตัวที่จะมาดูแลสุขภาพของด้านนี้นะครับ
ใช่ค่ะหลายตัว
ก็คือถ้ายังไม่เป็น เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน นะผมเนี่ยนะครับก็กินประจำเลยนะครับนะแล้วก็เมื่อวานเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับนะทางบ้านเนี่ยนะ ลูกชายเนี่ยนะครับ ไปจองคิวฉีดวัคซีน
ค่ะ
นะทั้งบ้านเลย สี่ห้า คนพอดีเพื่อนเขาเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่นะครับ แล้วก็เราเป็นคนขับรถพาไป
อืม
ก็พยายามคะยั้นคะยอให้เราฉีด
ค่ะ
<laughs> แต่เราไม่ฉีด
อ่า
เราไม่ฉีดนะครับครับท่านซี อี โอครับวันนี้ เราก็ มีผลิตภัณฑ์ดีๆอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
กล่องเนี่ยนะครับโอ้โห นะสีสันเนี่ยนะครับดูอินเตอร์มากเลยนะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับ ธุรกิจสินค้าประเภทนี้ที่เป็นแนวอินเตอร์เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ทำสีฉูดฉาดมาก นะครับจะเป็นแบบธรรมชาตินะครับซึ่งจะเป็นกระดาษหนาเคลือบ ยู วี เคลือบมันนะครับแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยนะครับก็จะเป็น สีที่เป็น เงาเงานะครับอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเป็นเมทัลลิกนะครับนะหรือจะเป็นสีทองทองนะครับแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ชุดนี้เนี่ย ชื่ออะไรครับ
ชื่อรีโพ
รีโพบอ๋อครับรีโพบนะครับ
รี ค่ะ มีข้อมูลทั่วไปที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะตอนบน
ครับ
หากด Google เลยแล้วก็กดคำว่ารีโพสนะคะก็จะมีรายละเอียดผลิตภัณฑ์เต็มไปหมดเลย
อ๋อ ครับเป็นภาษาอังกฤษเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
R E P O V E นะครับนะไปกดดูได้เลยนะครับนะก็นะจะเป็นนะครับนะจะเป็น
ใช่ รีโพส
ภาษาอังกฤษนะครับบนนี้นะครับ รีโพบนะครับนะ
หน้าตา packaging จะประมาณนี้เลย
โทนขาวเนี่ยนะครับขาวฟ้าเนี่ยนะครับนะ โอ้แต่ละตัวนี่
ตัวที่มีชื่อเสียงมากนะคะที่เกาหลี
มีคุณสมบัติยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็เห็นทั้งเซตเนี้ยก็จะมีเขาเรียกว่า เอ่อปกติคนเรา ก็ต้องการเครื่องสำอางที่เป็นเขาเรียกว่าชะลอวัยกับรักษา
อืม ครับ
นะคะ รักษาก็คือคนเป็นฝ้าเป็นกระเป็นสิว
ครับ อืม
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เริ่มตั้งแต่ ผงล้างหน้าเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่เป็น
ก็จะเป็นแบบผงอะค่ะ
เป็นผงนะครับเนี่ย
เป็นผงผง จะเป็นผงผง อ๋อ
อืมอ๋อมีซีนมีซีน
นี่นะ สดเลย
โอ้โห
เป็นผง
นี่เพิ่งส่งมาจากเอ่อ
นะ เกาหลี <laughs>
เกาหลีเลยนะครับ เอาในระหว่างในระหว่างที่เราเท
อ่า
ที่โรงงานนี้เป็นเป็นยังไงวะเรื่องของมาตรฐานโรงงานครับท่านซีอี
โอ้โหเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รางวัล
โอครับ
ผลิตภัณฑ์จาก ไอ ซี ที นะคะปัจจุบันยอดเยี่ยม
อื ม
อันนี้เขาไม่เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางธรรมดานะคะ เขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรม
เป็นแนวโอ้เป็นนวัตกรรมด้วยนะครับ
เพราะว่าไม่ต้อง ไม่ต้องไปโบท็อกซ์ ไม่ต้องไปร้อยไหมกันแล้วตอนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะนี่นี่ผงล้างหน้าก็คือ
อืม ครับ
ผสมน้ำนิดนึงทาล้างหน้าน่าจะสะอาดมาก
อ๋อเป็น เป็นเป็นเป็นผงนะครับเป็นผงนะครับนี่นะ
ช่วย รักษาสิว
นะเดี๋ยวผมจะผมจะเทให้ดูนะเนี่ยเป็นผงนะครับ
เป็นผง เติมน้ำเป็นน้ำนมเลยค่ะ
เห็นไหมฮะแน่เป็นผงนะครับขาวๆนะครับนะ
เป็นผงผงอ่าเป็นผง แล้วก็หยดน้ำลงไปแล้วก็
อืม
ทำหน้าให้เราเปียกแล้วก็
ครับ
ถูไปที่หน้าเราทิ้งไว้สักห้านาที
โอ
ล้างออก้นะ นะคะล้างออก
เป็นผงล้างหน้า
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ช่วงเราก็จะบำรุงละ
ครับ
ก็ใช้ด้วยการปรับใช้เนี่ยค่ะชุด starter kit เนี่ยค่ะที่มีสอง
อืมมีสองขวดในกล่องเดียวกัน
<coughs> คือตัว ตัวเรียกว่า ตัว booster นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเซรั่มเนี่ยเซรั่มเข้มข้นกลางวัน
โอ้มีเซรั่มด้วยนะครับ
เนื้อครีมเข้มข้นนะคะ
โอ้ช่วงนี้ก็
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะตัวครีมนะคะเราไม่ต้องตบตบเรา
ครับ
ลูบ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 ให้
อ๋อ
ลงไปในผิวของเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดด
อืม ครับ
ครีมกันแดดที่เนื้อไม่เหนอะหนะเลยนะคะเนื้อเข้มข้นไม่เหนอะหนะเลย
โอ้
นะคะ
มีครีมกันแดดครับ
นะไม่เหนอะหนะเข้มข้น
อืม
นะคะนิดเดียวทาได้ทั้งหน้าเลยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ
โอ้
บวกนะคะ
เหมาะกับสภาพอากาศแดดบ้านเราเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะแล้วก็กลางคืนก็ล้างหน้าเหมือนเดิมด้วยผงล้างหน้าแล้วก็ตามด้วย booster หลังจากนั้นก็กลางคืนนะเนื้อครีมเข้มข้นสำหรับคนที่หน้าเหี่ยวย่น
อื ม ครับ โอ
เหี่ยวย่นเลยจับตัวนี้เลยค่ะเนื้อครีมนะคะ
้ ครับ
หน้าเหี่ยวย่นเนื้อครีม ครีมเข้มข้นแบบนี้เลย
โอเคเลยครับ
นี่นะคะครีมเข้มข้นแบบนี้เลยนะคุณ
โอ้
เนื้อครีม
เนื้อครีมข้นเลย
ใช้ทำอะไรคะหน้าที่เหี่ยวย่นเขาบอกว่าเห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่ใช้เลย ทาไปห้าจุดบนหน้าเราและลำคอตื่นเช้ามานะคะคนที่หน้าย่นย่น
อืม ครับ
หน้าเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ
น่าจะตึงเต่งตึงเลย
แล้วก็หน้าแบบแห้งๆ ตื่นขึ้นมาจะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ
อืม ครับ โอ้
ทากันแดดด้วยก็ดีนะคะกลางคืนเพราะฉะนั้นนะคะทั้งทั้งสี่ เซตเนี่ยอันนี้เซตคู่กัน
ครับ
starter kit อันนี้ผงล้างหน้าครีมกันแดดหรือครีมเข้มข้นแยกซื้อได้ไหมได้นะคะอันนี้แปดร้อยห้าสิบบาทครีม
ครีมกันแดด อืม ครับ
ผงล้างหน้าก็แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ตัวครีมเนี่ยพันสอง ส่วนตัวชุดนี้
อืม
starter kit ที่พันเก้าแต่ถ้าซื้อทั้งเซ็ตเนี่ยสี่พันแปดร้อยบาท
โอ้ก็ประหยัดไปเยอะ
ใช่แล้วก็ปกติชุดเนี้ยแปดเก้าพันนะคะแต่ตอนนี้เราเอามาทำการตลาดก็ราคาลดลงไปเยอะก็อยากให้คนไทยได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะซื้อที่เกาหลีแพงกว่าที่ไทย
ครับ อื ม ครับ แพงกว่าอ๋อแน่นอนเลยครับค่าเครื่องบินไปกลับนี่ก็
ใช่ ใช่
หลาย <laughs> หลายแล้วนะครับนะ
แล้วก็สามารถไปหาข้อมูลได้ค่ะเขาได้รางวัลงานวิจัยเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะซื้อมาซื้อในระบบซื้อดีเนี่ย
อ๋อ งานวิ อืม
มีรายได้ด้วย
มีรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
โอ
นอกจากจะมีรายได้เดียวแล้วยัง
้
พาไปเที่ยวเกาหลี
อ้าวนะครับ
สำหรับคนที่ใช้แล้วดีนะคะใช้แล้วดี
ไปเที่ยวเกาหลีด้วย
อ่าใช้แล้วดีแล้วไปบอกต่อ ภายในสี่เดือนนี้จะนับตั้งแต่กุมภาเนี่ยวันที่หนึ่งวันนี้เราออกอากาศวันที่
อื ม ครับ
เอ่อยี่สิบ เจ็ด
วันนี้ยี่สิบเก้ายี่แปด
ยี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าอ่าเดี๋ยวตั้งตั้งตัวให้ดีอ่าวันตั้งแต่วันที่หนึ่งนะไปเดือนกุมภา
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า อืม
กุมภามีนาเมษาพฤษภานะ สี่เดือนนี้
สี่เดือน
เราชวนเพื่อนให้ได้สักร้อยชุด
ครับ
ร้อยชุดเราจะพาไปเที่ยวเกาหลีนะคะสี่วันเออสี่คืนห้าวัน ฟรีทุกอย่างเลยเออ
อืม
เออนอนหรูกินอิ่มเออ
นอนหรูดูดีกินดีอิ่มหมีพีมัน
อ่านอนอิ่มสบายใช่ เพราะว่าเราใช้แล้วดีหนุ่มขึ้นสาวขึ้นผู้ชาย
ครับ
ใช้แล้วจะหน้าไม่ไม่เหี่ยวไม่ย่น
อื ม
เอ่อหน้าขาวใสมีออร่าอ่าส่วนผู้หญิงก็เช่นเดียวกันกระ ฝ้าสิวแก้ปัญหาได้หมดนะคะเหี่ยวย่น สวยบอกต่อให้เพื่อนใช้เหมือนเราแล้วก็ตัวเรา
อื ม
ก็จะได้ทริปไปเที่ยวเกาหลีด้วยกัน
ครับ โอ้เนี่ยก่อนก่อนจะไปเที่ยวเกาหลี
นะคะ เริ่มกุมภาเนี่ยแหละหนึ่งกุมภากุมภามีนาเมษาพฤษภาแต่มีเงื่อนไขว่าภายในสี่เดือนแนะนำเพื่อนให้ได้ร้อยชุดค่ะ
ครับ หนึ่งร้อยชุดอืม
อ่าหนึ่งร้อยชุด หนึ่งร้อยชุดแต่ว่า คือเขาขอให้แบบเราเนี่ยติดกันสามเดือนเช่นติดกันสามเดือนให้ยี่สิบชุดขึ้นไป เช่นถ้าเดือนแรกเราได้สักห้าชุด เดือนต่อไปเราต้องทำกี่ชุดคะยี่สิบขึ้นยี่สิบขึ้นยี่สิบขึ้น
ยี่สิบขึ้นสามสิบชุด
อ่าก็ต้องมีเหลืออยู่เก้าสิบห้าเซตใช่ไหมถ้าเกิดเดือนหน้าทำได้ยี่สิบชุดเดือนต่อไปก็ต้องทำยี่สิบชุดอีกเดือนสุดท้ายก็มันขาดอยู่เท่าไหร่ห้าสิบห้าก็ทำให้ครบ
อืม ครับ อืม
ก็ไปเกาหลีได้
หนึ่งร้อยชุดภายในสี่เดือน
ใช่ค่ะ
ก็หารก็คือเดือนละยี่สิบห้าชุด
ใช่
อ๋อนะครับ
ทำให้ได้
ก็ถ้าทำได้มากได้น้อยยังไงก็ทบไปนะครับแล้วก็ถ้าให้ดีทำตุนไว้เดือนแรกเลย
ก็เราใช้ดีแล้วก็ก็บอกต่อ
ครับ
แล้วก็แล้วยังมีในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่า รายได้จากระบบซื้อดีด้วยนะคะไม่ใช่แค่ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีได้ที่ไปเที่ยวเกาหลีแล้วยังได้อยู่ในธุรกิจที่ดีอย่างซื้อดีที่
อืมโอ้ ครับ อยู่ในธุรกิจอยู่ในแพลตฟอร์มเรา
ไม่แน่นะคะสามเดือนนี้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ดีๆมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าเราเท่าไหร่ดี
โอ้โห สักเออโอ้โห สั่งของดีๆไปใช้เนี่ยนะครับ
สี่เดือนล่วงหน้าเลยอะเดือนแรกซื้อชุดนี้เราซื้อชุดเซตนี้ไปเราแยกแยกได้นะคะคุณเอเคเช่นเราซื้อว่าเดือนนี้เราซื้อตัวนี้พันเก้า
นะ ครับ
เราก็บอกว่ามีนาชุดนี้
อืม
เมษาพฤษภา
อืม
เรามีสี่เดือนล่วงหน้าละในซื้อดีเนี่ย
อื ม
แล้วเราเกิดอะไรขึ้นเรามีรายได้กลับคืนกับซื้อดีสี่เดือนเลย
ครับ โอ้ยอดเยี่ยมเลย
เท่ากับลงทุนสี่พันแปดได้หน้าสวยแน่นอนการันตี
ครับ
แล้วยังมีรายได้กับระบบของเรา
มีรายได้ด้วยหน้าดีหน้าเหมือนหนุ่มสาวเกาหลี
แล้วก็ อ่าแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนให้ทำแบบเรานี่แหละในระบบซื้อดีคือใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ
ครับ
บอกต่อ ก็มีรายได้กับการไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็มีรายได้กับซื้อดีด้วยนะคะ
ครับ นะซื้อดีนี่ไม่ใช่แค่ซื้ออย่างเดียวซื้อแล้วได้ของดีรับของตรงปกตามที่สั่งนะครับเรายังมีรายได้ให้ด้วย
ได้
นะ
มี น่าสนใจไหมคะ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วก็ราคาก็
ไม่แพง
ไม่แพงแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ข้อสำคัญเนี่ยนะครับ
เยอะมาก ได้รางวัลนวัตกรรม
ได้รับรางวัลนวัตกรรมนะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เอ่อเรียกง่ายว่า น่าที่จะต้องเสาะหาไว้ใช้เลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับ
ต้องบอกว่าเหนือกว่าเครื่องสำอางเพราะว่ามันคือ
อืม
เข้าไประดับเซลล์ของเราได้ลึกมากนะคะทาเข้าไปเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนลูกบอล
ครับ
เป็นเออเขาเรียกว่า เออเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เขาจะเป็นเหมือนลูกบอลน่ะแล้วก็ วิ่งลงไปใต้ผิวหนังของดีเค
อื ม โอ
กดลงไปเนี่ยเขาจะลงไปเองเลยตามผิวหนังตามลงไปเลยชั้นลึกๆๆแล้วไปแตกตัว
้ ครับ ไปแตกตัวโอ้โห
แล้วก็ก็จะเป็นเหมือนบำรุงภายในเลยค่ะเขาถึงเป็นนวัตกรรม
อืม โอ้
ปกติเราต้องไปฉีด
ครับ
โบท็อกให้ให้เราตึงไปร้อยไหมให้เราตึงตอนนี้ไม่ต้องค่ะเขาเข้าไปของเขาเองเราก็กดเข้าไปกดเข้าไปที่ผิวเราค่ะ
อื ม อืม
ตัวเนื้อครีมก็จะซึมเลยนะคะ
ครับ โอ้โห
อันนี้
ผมเคยได้ยินนะครับ นานมาแล้วนวัตกรรมนี้เนี่ยที่เป็นเอ่อ
ใช่
เป็นเมล็ดแคปซูลเนี่ยนะครับนะซึ่งหลังจากที่เข้าไปในเซลล์ผิวแล้วเนี่ยนะครับก็จะไปแตกตัว
ใช่เนี่ยค่ะเนี่ยตัวนี้ค่ะ
นะครับ โอ้ เทคโนโลยีที่สุดยอดเลยนะครับไม่ใช่เครื่องสำอางธรรมดาน่าจะเป็นโอ้จะเวชสำอางก็ไม่ใช่นะครับมันยิ่งกว่าเวชสำอางอีกนะครับนะเป็น
ยอดมาก ใช่ค่ะบริษัทบอกว่าเทคโนโลยีค่ะอะไรที่ทำแล้ว
เป็นเทคโนโลยีเลยนะครับ นะ
ชาวบ้านทำแล้วเขาไม่ทำอันนี้ทำสิ่งใหม่ๆก็คือื
อ ม
สวยโดยไม่ต้องเจ็บตัวละ
ครับ
แล้วก็ราคาถูกมากๆนะคะ
ใช่ใช่ตอนนี้ถ้าไปฉีดฟิลเลอร์เนี่ยนะครับถือว่าอันตรายมากนะครับแล้วก็การดูแลสุขภาพหลังจากที่ไปใช้บริการแล้วเนี่ยนะครับแล้วข้อสำคัญเนี่ยนะครับเราก็ยังเคยเจอเคยเห็นข่าวนะครับนะเจ้าหน้าที่ที่มาฉีดเนี่ยนะครับไม่ใช่หมอที่เราคาดหวัง
ถูกต้อง ใช่อันตรายด้วย
นะนี่คือสิ่งที่อันตรายมากเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับก็ มาใช้ผลิตภัณฑ์ในซื้อดีเราเนี่ย
ง่ายๆ
นะครับง่ายๆนะครับนะ
ไม่แพงแล้วก็ต่อยอดเป็นธุรกิจ
เป็นธุรกิจได้ด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนเลยนะครับนะทุกท่านนะผู้บริโภคทุกคนนะครับวันนี้คุณสามารถเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับสินค้ารีโพฟของเรานะครับจากโรงงานผลิตที่เกาหลีโดยตรงเลยนะครับกับเราได้
แล้วก็ไปเที่ยวเกาหลีสี่วัน
ไปเที่ยวเกาหลีด้วย
ห้าวันสี่คืน
ห้าวันสี่คืนโอ้โห
ค่ะ
นะเกาหลีก็เราไปเที่ยวจริงๆนะครับนะงานนี้ก็ไป
อ่าบอกท่านผู้ชมว่าไปหาข้อมูลได้ไง R E ค่ะ
สนุกสนาน อาร์อีพีโอ
รีพบสะกดยังไงกดเข้าไปดูได้เลย
วีอี นะครับนะรีโพฟนะครับ
อ่า
R E P O V E นะครับ Repove นะครับ
ไปหาข้อมูลได้เลยนะ
ไปหาข้อมูลได้นะครับ
หรือติดต่อที่หน้าจอเรานะคะศูนย์แปดสอง
ใช่ที่หน้าจอก็ได้นะครับ
สองแปดสองเก้าสามสามห้าติดต่อสั่งซื้อหรือขอคำแนะนำได้นะคะ
ครับ
จากฝ่ายบริการลูกค้าของเราได้เลยนะคะในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันซีรีส์เรา
ใช่ใช่ แอปพลิเคชันของเรานะ
ใช่
สอบถามข้อมูลก่อนนะเพื่อความแน่ใจนะครับ
ไปทดลองใช้สินค้าก่อนก็ได้
อื
ที่บูธเรานะคะที่เดอะแจ๊ส
ม ที่เดอะแจ๊สลาดปะเขา
รามอินทราใช่ค่ะไปทดลองใช้ใช้ผงล้างหน้าแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ
ทาครีมไปแล้วเป็นไงบ้างนะคะแล้วก็
เป็นไงบ้างอ่า
ทาครีมกันแดดถ้าถ้าไปช่วงบ่ายก็ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะยังไม่ต้องล้างออก
อื ม
ทิ้งไว้งั้นแหละแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยล้างออก
ครับ อืม
ไปทดลองสักคืนหนึ่งแล้วดูว่าเอ๊ะหน้าเราเป็นยังไงบ้างลุกขึ้นมาหน้าตึงๆหรือเปล่า
โอ้ ครีมกันแดดเนี่ยนะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าครีมกันแดด
อ่า
แต่ปกติเขาก็ทาตอนออกแดดแต่วันนี้เนี่ยนะครับเอ่อทำไมเราถึงให้ทากลางคืนได้ด้วยแสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษ
แสงไฟก็คือแสงที่เป็นอันตรายกับผิวทำให้ผิวเราตกกะ
นอกกว่า อื มครับ อ๋อ
เป็นกะ คนที่อยู่ ไฟเยอะๆค่ะเพราะว่าผิวเราเนี่ยพอเขาเห็นแสงเขาจะปรับตัวแล้วก็ทำให้เกิดื
อ๋อรังสีที่ออกมา อ
เขาเรียกว่าปกป้องตัวเองด้วยการสร้างเม็ดสีเพื่อปกป้องผิวนะการที่เราตกกะเนี่ยเพราะว่า
มครับ อื ม
เอ่อร่างกายของเราเนี่ยสร้างเพื่อปกป้องตัวเราไม่ให้แสงเข้าสู่เราได้แต่มันเลยทำให้เราไม่สวยเพราะเรามีฝ้ามีกระ
ครับ อืม อืม
เรียกว่าสร้างกลไกปกป้องตัวเรา
โอ้นะครับว่าเป็น
แต่มันทำให้เรามีกระอยู่บนหน้าเราเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เกมแดดไว้เนี่ยแดดไม่เข้าผิวเราก็จะไม่ปรับเปลี่ยนสีอ่าใช่
เออมัน ไม่ต้องไปสร้างนะอืมครับ
เขาก็จะเหมือนกับแสงก็จะไม่ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดสีนะ
นี่นะครับนะก็เป็นข้อมูลที่เราก็จะต้องศึกษาหาข้อมูลในเชิงของเอ่อวิชาการบ้างเล็กน้อยนะครับนะ
ผิดเพี้ยนไป สงสัยไหมคะว่าทำไมตัว ผงล้างหน้าเนี่ยใช้ได้สามเดือนนะคะผงขวดเท่านี้สามเดือนแปดร้อยห้าสิบบาทใช้ได้สามเดือน
ครับ อืมโอ้โห
แล้วก็ปลอดภัยเด็กๆเอาไปสระผมก็ได้นะอันนี้
ครับ
เอ่อตัวเคยเห็นไหมว่าเวลาสมมติว่าคุณเอเคอยากให้สารบำรุงผิวเนี่ยเข้าสู่เซลล์เนี่ยถ้าคุณล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ย เหมือนต่อให้คุณอยากบำรุงอะไรเข้าไปมันก็ไม่เข้าสู่เซลล์แล้วนะ
อืมโอ้มันก็จะมีอะไรไปอุดรูขุมขนอ๋อครับ
ไปอุดรูใช่อ่ะ ต้องล้างหน้าให้สะอาดเพราะฉะนั้นครีมล้างหน้าสำคัญมากนะคะ
โอ้ ครับ
ครีมล้างหน้าสำคัญมากเพราะว่าถ้าไปอุดตันเนี่ยมันก็ทำให้เราหน้าเราเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแข็งแข็ง
อืม ครับ
อุดรูของเราแต่ถ้าเราล้างหน้าให้สะอาดแล้วบำรุงเข้าไปเนี่ยสารอาหารก็จะเข้าสู่เซลล์เราระดับลึกๆได้อันนี้คือเขา
ครับ อืม
ก็เป็นหลักการง่ายๆเองนะเพราะสมัยก่อนต้องฉีดเอาเอาอาหารฉีดใส่เข็มฉีดยาไปฉีดบนหน้าคุณแต่ตอนนี้เขาบอกว่าล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็
ครับ อืม
บำรุงด้วยการ
บำรุงด้วย
กดลงไป
อ
ลูบืลูบให้ทั่วหน้าแล้วเขาก็จะลงของไปของเขาเองแล้วเขาจะไปแตก
ม ครับ
ในชั้นเซลล์ของคุณแล้วก็จะบำรุงพอชั้นเซลล์บำรุงปุ๊บเด็กเป็นไงฮะหน้าตาเด็กอ่อนเยาว์ไหม
อืม ใช่ใช่อ่อนเยาว์นะกดลงมานี่เด้งมีคอลลาเจนอย่างดีเลย
อ่า ต่อไปเราก็จะหน้าตาเด้งมีคอลลาเจน
อ๋อ
หน้าตึง ขาวใส
อืมครับ
ไร้ฝ้ากระ
โอ้โหท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนะเมื่อได้ยินสิ่งที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้แล้วอย่ารีรอนะครับอย่าชักช้า
กล้าท้าพิสูจน์นะคะแค่ชุดเดียวเนี่ย เพื่อนต้องถามว่าไปทำอะไรมาเออ
ครับ อืม
ไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่า
โอ้โหไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ไปศัลยกรรมเนี่ยใช้เงินน่าจะครึ่งแสนแล้วนะครับ
ก็นี่นะคะนี่ของเกาหลีเนี่ยเขาถึงคิดนวัตกรรมว่า ทำให้มันง่ายกว่านั้นอ่ะด้วยการคืนคืนความเขาเรียกว่าคืนเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่อนเยาว์มาให้เราเลย
ครับ โอ้ คืนความอ่อนเยาว์ อืมครับให้กลับมา
ด้วยการใช้การันตีหนึ่งชุดหน้าตาเปลี่ยนแปลงแน่นอน
ครับ
สี่พันแปดร้อย บาทนะคะแยกซื้อแยกเซตก็ได้นะคะ
อืมโอ้โหแล้วช่วงนี้ช่วงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเดือนกุมภาเนี่ยนะครับจะมี
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อสิบเซตแถมหนึ่งเซต
อ๋อซื้อสิบแถมหนึ่ง
เผื่อใครอยากจะซื้อไปเป็นของขวัญวาเลนไทน์
อ๋อใช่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 นะ
อ่ะผู้ชายก็ได้นะมอบให้ผู้ชายก็ได้มอบให้ผู้หญิงก็ได้เราซื้อไปสิบเซต
ใกล้เวลาแล้วนะครับใกล้เวลาแล้ว ใช่ครับใช่ครับ
เราก็เราก็ได้ใช้ฟรีหนึ่งเซต
ซื้อไปใช้มั่ง อืม
สิบแถมหนึ่ง
สิบแถมหนึ่งนะครับก็ชวนเพื่อนมาซื้อก็ได้นะแต่เวลาชวนเพื่อนมาซื้อเนี่ยนะครับก็ยังไม่ต้องบอกเพื่อนนะครับว่ามีแถม
ค่ะพาเพื่อนมาทดลองทำที่บูธที่เดอะแจ๊สลาดปลาเค้านะคะชั้นสามนะคะซื้อดีทดลองใช้ก่อนได้ว่าเราแพ้หรือเปล่า
ครับ ชั้นสามนะครับ อืมครับ
ได้เหมือนกัน
แล้วก็แล้วก็ถ้ามาที่บูธเราเนี่ยนะครับนะผมก็อยากจะแนะนำท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีที่เป็นสายนักช็อปเนี่ยนะครับนะให้พกบัตรเครดิตนะครับหรือว่าสตุ้งสตางค์ติดมานิดนึงนะครับ
ก็เปิดเอาใจไม่ได้ของน่าสนใจ
โอ้โหของที่นั่นเยอะมากเลยนะครับนะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับผลิตภัณฑ์ อร่อยอร่อยนะครับนะผลิตภัณฑ์โอท็อปเยอะแยะมากมายเลยนะ
ใช่
นะก็แล้วเดี๋ยวจะพลาดโอกาสนะครับจะพลาดโอกาสเพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางเจ้าของสินค้าเนี่ยฝาก
ตั้งใจ
เพื่อจำหน่ายและตั้งใจมาจำหน่ายให้กับเรานะครับนะเพราะฉะนั้นก็นะจะได้ไม่ต้องติดขัดสบายใจนะครับไม่ต้องนั่งกระอักกระอ่วนแหมเสียดายใจทำไมไม่บอกกันล่วงหน้าให้พกสตังค์มาสักหน่อยนึงนะก็ก็ถือว่าเป็น
ใช่ ค่ะ
สิ่งที่ดีมากนะครับแล้วก็
ก็ไปทีไรก็เอาที่นั่นมีรถเข็นนะคะ
อ๋อโอ้โหมีรถเข็นให้ด้วย
เตรียมรถเข็นไว้เลย
เอ่อที่ที่บอกว่ามีรถเข็นเนี่ยนะครับนะเราเอ่อกำลังจะบอกว่าเราไม่อยากให้ท่านหิ้วถุงกลับไปนะเพราะมันน้อย
ส่งถึงรถเลยอ่าแล้วจอดแท็กซี่ชั้นใต้ดินเลยถ้าเตรียมขนของเพราะว่าส่วนใหญ่ไปแล้วก็เห็นสินค้าน่าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะซื้อ
อืมครับ ใช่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  มีทั้งของกินมีทั้งข้าวสารอาหารแห้งเนาะ
มีหมดเลยปลากระป๋องก็มีนะที่นู่นอาหารทะเล
นะครับทุกอย่างนะปลากระป๋อง น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มมีหมดทุกอย่างอืม
มีหมดเลยค่ะแล้วใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็
ครับ
ป้องป้องกันและรักษาได้
ป้องกันได้อ่านะครับเอาละครับก็วันนี้นะครับรายการ CEO Talk นะครับเราก็ได้มาพูดคุยกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดีๆเพียงแค่ หนึ่งแบรนด์นั่นเองนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่จากประเทศเกาหลีแล้วก็ประเทศเกาหลีเองเนี่ยนะครับทางเจ้าของผู้ผลิตเนี่ยก็อยากจะให้เราเป็นผู้แทนจำหน่ายอยากให้เราทำตลาด
อ่า เราเป็นตัวแทนอยู่แล้ว
นะเจ้าเดียวเลยนะครับนะครับ
ฐานะเป็นวี ไอ พี อ่าเราก็เป็นตัวแทนอ่า วี ไอ พี ของบริษัท
ครับ
ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งในการทำการตลาด ในประเทศไทยแล้วก็สามารถขายได้
อืม
ทั่วโลกเลยค่ะ
ออกไปต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะเปิดประเทศแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับใครที่ซื้อไปเนี่ยนะครับนะก่อนที่จะจบรายการนะครับแนะนำนิดนึงใครที่ซื้อไปเนี่ยนะครับ
รับตัวแทนด้วยรับตัวแทน
รับตัวแทนด้วยอ๋อรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับนะติดต่อมาที่เบอร์โทรที่หน้าจอนี่เลย
ศูนย์แปดสองสองแปดสองเก้าสามสามห้านั่นแหละค่ะก็รับตัวแทนด้วยมีรายได้นะคะจากการทำงานขยายทีม
นะครับนะ รับตัวแทนด้วย อื มนะครับ
แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวด้วยนะ
นะเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่ สิ่งที่คนอื่นทำแล้วเราไม่ทำ
อ่า
เราทำของใหม่
มันแอปซื้อดีเป็นไงคะใหม่ไหม
<laughs> นะครับ นะแอปซีดีนี่ก็ใหม่นะแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับมิสเตอร์เฮเดนะครับที่จะสัมภาษณ์พูดคุยนะครับกับผู้ที่อาจจะมีโอกาสได้มานั่งคุยกันนะครับว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมนะกิจกรรมกับเรานะครับนะเพราะในวันนี้เนี่ยครับผม
ค่ะ กิจกรรมเราเยอะ
นะครับมิสเตอร์เฮเดนะครับและท่าน ซี อี โอ ของเราก็ขอนะครับจากลานะครับท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเรา
ค่ะ
มาพบกันในครั้งต่อไปในกิจกรรมดีๆนะครับที่เรามีมากมายเตรียมไว้ให้
ค่ะ กิจกรรมดีๆกับผลิตภัณฑ์ดีๆเรื่องราวดีๆนะคะในรายการ
ครับ ใช่ครับ
ซี อี โอ Talk ของเรานะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะคะก็โปรดติดตามคลิปของเรานะคะในตอนต่อๆไปได้เลยนะคะแล้วก็
ใช่ครับครับผมครับ ใช่ครับ
ในรายการของออนไลน์ทุกช่องทางด้วยนะคะ
เรื่องทางครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ